Smart Model ขับเคลื่อนความรู้คู่คุณธรรมด้วยกระบวนการ Active Learning การปฏิรูปการศึกษามุ่งให้เกิดคุณภาพทั้งในด้านผลผลิต กระบวนการจัดการ และปัจจัยต่างๆ โดยมุ่งหวังให้การจัดการศึกษาพัฒนาทั้งระบบ บุคคลที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวได้ก็คือ ผู้บริหารสถานศึกษา เพราะเป็นทั้งผู้นำและผู้ประสานงานความร่วมมือจากทุกฝ่าย ที่มีความสามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการเรียนการสอน การเรียนรู้รวมทั้งประสานสัมพันธ์ ระดมและจัดทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้บริหารโรงเรียนจึงเปรียบได้ว่าเป็นจอมทัพสำคัญ ที่จะนำโรงเรียนให้ก้าวไปในกระแสแห่งการปฏิรูปได้ อย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรี สามารถขับเคลื่อนโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนคุณธรรม ดังพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่พระราชทานในพิธีทูลเกล้าถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิต กิตติมศักดิ์ของ 5 สถาบัน ในวันที่ 3 ตุลาคม 2551 โรงเรียนชุมชนบ้านแซร์ออ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ที่มุ่งเน้นให้เด็ก ผู้ปกครอง และครูมีความสุข ลดการบรรยายของครู เพิ่มเวลาและโอกาสให้ผู้เรียน ได้สร้างความรู้ด้วยตนเอง ผ่านการลงมือปฏิบัติจริงมากขึ้น ปรับบทบาทของครูจากผู้สอนมาเป็นผู้ให้คำปรึกษา ชี้แนะ กิจกรรมการเรียนรู้ต้องมีความสร้างสรรค์และหลากหลาย ด้วยการพัฒนา 4H คือ Head กิจกรรมพัฒนาสมอง Heart กิจกรรมพัฒนาจิตใจ Hand กิจกรรมพัฒนาทักษะการปฏิบัติ Health กิจกรรมพัฒนาสุขภาพ โดยใช้กระบวนการจัดการกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยเชื่อมโยงกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ให้สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทในรูปแบบการบูรณาการ การจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับหลายโครงการ จึงเกิดเป็นการนำนวัตกรรมหลักการบริหารจัดการคือ Smart Model ขับเคลื่อนความรู้คู่คุณธรรม ด้วยกระบวนการ Active Learning มาใช้ในการบริหารงาน และจัดกิจกรรมต่างๆ ในการส่งเสริมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม สร้างคนดีในโรงเรียน เพื่อสนองพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่ให้โรงเรียนสร้างคนดีให้บ้านเมือง จุดประสงค์และเป้าหมาย เพื่อสร้างและพัฒนานวัตกรรมการบริหาร เพื่อนำสถานศึกษาสู่โรงเรียนที่เป็นเลิศ พัฒนานักเรียนผ่านการประเมินกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning พัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรมตามคุณธรรมเป้าหมาย ของโรงเรียนชุมชนบ้านแซร์ออ โดยการนำหลักการบริหารการจัดการแบบ Smart Model การขับเคลื่อนความรู้คู่คุณธรรม ด้วยกระบวนการ Active Learning ในการพัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรม ตามคุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียนชุมชนบ้านแซร์ออ โรงเรียนชุมชนบ้านแซร์ออ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดกลาง มีนักเรียนจำนวน 311 คน ที่มีพื้นฐานมาจากครอบครัวที่แตกต่างกัน จึงถือเป็นหน้าที่โดยตรงของผู้บริหารสถานศึกษา ครู และผู้เกี่ยวข้องในการจัดการศึกษา เพื่อสร้างให้นักเรียนมีคุณธรรมนำความรู้ ผู้บริหารจึงต้องมีเทคนิค และวิธีการบริหาร เพื่อให้ทุกคนได้หันหน้าเข้าหากัน ร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ร่วมกันสร้างสรรค์คนดี ตามคุณธรรมเป้าหมาย ที่มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบ มีความพอเพียง เพื่อนำสถานศึกษาสู่โรงเรียนที่เป็นเลิศ โรงเรียนชุมชนบ้านแซร์ออ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ที่มุ่งเน้นให้เด็ก ผู้ปกครอง และครูมีความสุข ลดการบรรยายของครู เพิ่มเวลา และโอกาสให้ผู้เรียน ได้สร้างความรู้ด้วยตนเองผ่านการลงมือปฏิบัติจริงมากขึ้น ปรับบทบาทจากครูผู้สอน มาเป็นผู้ให้คำปรึกษาชี้แนะ กิจกรรมการเรียนรู้ต้องมีความสร้างสรรค์และหลากหลาย ด้วยการพัฒนา 4H คือ Head Heart Hand และ Health โดยใช้กระบวนการจัดการกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยเชื่อมโยงกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ให้สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน Smart Model ขับเคลื่อนความรู้คู่คุณธรรม ด้วยกระบวนการ Active Learning เป็นเทคนิคที่ใช้ในการบริหารงาน เพื่อพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนที่เป็นเลิศ โดยได้พัฒนามาจากหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม มีกระบวนการผลิตนวัตกรรม ขั้นตอนการดำเนินงาน โดยควบคุมคุณภาพด้วย PDCA Smart Model คือเทคนิควิธีการบริหาร ที่ข้าพเจ้านำมาประยุกต์ใช้ในการขับเคลื่อนโรงเรียนชุมชนบ้านแซร์ออ 1. Standard and Service Mind โรงเรียนมาตรฐานให้บริการด้วยหัวใจ Management การบริหารจัดการ Accountability ยึดติดความโปร่งใส Result การวิเคราะห์ผลที่เกิดขึ้นด้วยหลักการ Team การประสานเครือข่ายความร่วมมือ พระเจ้าได้ขับเคลื่อนนวัตกรรม Smart Model ขับเคลื่อนความรู้คู่คุณธรรม ด้วยกระบวนการ Active Learning สู่การปฏิบัติที่ลงสู่ห้องเรียน ถึงตัวผู้เรียนด้วยหลากหลายกิจกรรม แก้ปัญหาอีกทั้ง ได้รับความร่วมมือจากครูผู้สอน ผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน และหน่วยงานต้นสังกัด ร่วมแสดงความคิดเห็น อาทิเช่น กิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ ที่ทำให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น ตลอดจนเสนอแนะการจัดกิจกรรมต่างๆ ในโรงเรียน ชุมชนบ้านแซร์ออ ข้าพเจ้าขอยกตัวอย่างการนำ Smart Model ขับเคลื่อนความรู้คู่คุณธรรม ด้วยกระบวนการ Active Learning สู่การปฏิบัติในกิจกรรมของโรงเรียนต่างๆ อาทิเช่น โครงงานโรงเรียนคุณธรรม การเข้าค่ายธรรมะที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนได้รับการพัฒนาให้มีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม คุณลักษณะที่ดีตามที่โรงเรียนกำหนด และได้ลงมือปฏิบัติโครงงานคุณธรรมแต่ละระดับชั้น ตลอดจนมีความรับผิดชอบ ทั้งต่อตนเองและต่อสังคม ส่วนรวมเกิดมีวินัย มีจิตอาสา มีน้ำใจต่อผู้อื่น มีความเสียสละ มีน้ำใจต่อครู ประหยัดอดออมใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์มากขึ้น พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ลดลง และได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ผลที่เกิดขึ้นกับครู การพัฒนาตนเองของครู ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีการทำงานเป็นทีม รู้จักการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี มีทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา ออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน บูรณาการคุณธรรม เข้ากับกิจกรรมการเรียนรู้ และการมีส่วนร่วมในการพัฒนางาน ทำให้ครูมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน เช่น การมาทำงานและการเข้าสอนตรงเวลา พูดจาสุภาพ เตรียมสื่อ วัสดุ อุปกรณ์ ประกอบการสอนอย่างประหยัดตามความจำเป็น ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถ ส่งงานที่ได้รับมอบหมายตามกำหนด ช่วยเหลืองานของโรงเรียนด้วยความเต็มใจ ร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงอย่างสม่ำเสมอ ช่วยเหลืองานของโรงเรียนด้วยความเต็มใจและเต็มความสามารถ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน ผลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน จากกระบวนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยใช้แนวคิด Smart Model ให้ทุกคนได้ลงมือปฏิบัติ เพื่อให้เกิดพฤติกรรมเชิงบวก ในโรงเรียนของผู้บริหารและนักเรียนในโรงเรียน ทำให้เกิดองค์ความรู้ของการสร้างคุณธรรมจริยธรรม แนวปฏิบัติที่ดี มีการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน โดยบูรณาการการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม เข้าไปสู่กิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนมากมาย ปัจจัยสู่ความสำเร็จ 1. การจัดวางระบบการบริหารจัดการที่มีรูปแบบชัดเจน เนื่องจากโรงเรียนมีครูและบุคลากร และนักเรียนจำนวนมาก ต้องอาศัยการทำงานที่มีการวางแผน กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน การบริหารจัดการบุคลากร การจัดนำสู่การปฏิบัติ เป็นกระบวนการทำงานที่ขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบ 2. การสื่อสารความเข้าใจอันดีต่อความชัดเจน ในเนื้อหาสาระของคุณธรรม จริยธรรม เพื่อเสริมสร้างให้เกิดความร่วมมือจากบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ทั้งในฝ่ายบริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ในรูปแบบการประชุม การรับฟังข้อเสนอแนะในการดำเนินงาน 3. การกำหนดภาระงานหน้าที่ของแต่ละฝ่ายงาน ให้เกิดความชัดเจน เพื่อให้เกิดแรงหนุน และพลังการทำงานอย่างสร้างสรรค์ต่อกัน 4. ฝ่ายบริหารมีภาวะผู้นำและมีทัศนคติที่ดี และมีความเข้าใจในเรื่องคุณธรรม จริยธรรม เป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิต ทั้งในด้านส่วนตนและเรื่องงาน 5. การมีทัศนคติหรือมุมมองเชิงบวก ต่อคุณธรรมเป้าหมาย ร่วมกันกำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก และการลงมือปฏิบัติ 6. ความร่วมมือร่วมใจที่เกิดจากการร่วมมือกันทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ด้วยความสุข และเห็นคุณค่าของสิ่งที่ทำ จากการดำเนินงานการพัฒนาโรงเรียนสู่โรงเรียนคุณธรรม โดยใช้รูปแบบ Smart Model ขับเคลื่อนความรู้คู่คุณธรรม ด้วยกระบวนการ Active Learning ด้วยหลักการเข้าใจ เข้าถึง และพัฒนา โดยอาศัยกระบวนการที่ทุกคนมีส่วนร่วม ก่อให้เกิดเป็นวัฒนธรรมของโรงเรียน ซึ่งอาศัยกระบวนการการจัดการเรียนรู้ ด้วยกระบวนการ PLC ระหว่างผู้ปฏิบัติงาน ในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาอุปสรรคเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้น เพื่อให้ดำเนินงานไปด้วยความเรียบร้อย ภายใต้การควบคุมคุณภาพด้วยวงจร PDCA นอกจากนี้ในส่วนของนักเรียนยังได้จัดกิจกรรมสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม ในการเรียน 8 กลุ่มสาระของการเรียนรู้ และการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยความรู้ที่นักเรียนได้รับจากการลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งส่งผลให้เกิดพฤติกรรมที่คงทน และส่งผลต่อความสำเร็จของการบริหารงานในสถานศึกษาที่ชัดเจน